ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกัน ใน คลิปที่ 3 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเด่นบนล่างนะครับ ก็งวดที่แล้วเข้าไปที่25 52 ตรงๆนะครับ เข้า52 ตรงๆนะครับ ก็วันนี้จะลงให้เป็นงวดที่ 2 นะครับ วันที่ 2 งวดที่แล้วถ้าใครได้ดูคลิป ก็คงจะเห็นนะครับ เอ็ดก็ลงให้ครับลงวันที่ 22 นะครับลงวันที่ 22 ไปดูคลิป ย้อนหลังได้นะครับ สูตรเด่นบนล่างนะครับ สูตรเด่นบนล่าง ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง S ชัยชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นผลงานงวดที่แล้วเนาะ ก็ออก 52 ตรงๆนะครับ เข้าไปที่ 52 นะครับตรงๆ ต้องกลับนะครับสูตรนี้สำหรับสูตรนี้นะครับ สถิติการเดินเขาถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ มีหลุดบ้างนะครับแต่ว่าก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับเข้ามากกว่าหลุด เข้ามากกว่าหลุดเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 7 งวดนะครับ หลุดแค่ 2 งวดนะครับ หลุด 2 งวดนะครับ เข้ามา 7 งวด หลุด 2 งวดนะครับ หลุดแค่ 2 งวดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้สูตรนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับสูตรนี้นะครับ ลงให้งวดนี้เป็นงวดที่ 2 นะครับงวดที่ 2 เนาะ ที่ 16/8/68 ก็วันนี้สูตรที่ 1 ได้ 6 7 8 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับได้ 1 2 3 นะครับ ก็มาจับคู่กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับสำหรับงวดนี้ 6 1 6 2 6 3 7นะครับ 7 ก็มี 7 1 7 2 7 3 8 1 8 2 แล้วก็ 8 3 นะครับ 9 หางนะครับ 9 หาง อันนี้นะครับได้ 9 หางนะครับ 9 หาง ก็จะมี 6 1 6 2 6 3 นะครับ ก็จะมี 7 1 7 2 แล้วก็ 7 3 นะครับ 7 3 แล้ว 8 1 8 2 แล้วก็ 8 3 นะครับ 8 3ก็งวดที่แล้วเข้าไปที่ 52 นะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่ 52 นะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปที่ 4224 นะครับ 4224 งวดหน้านั้นก็เข้าไปที่ 4664 นะครับ แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปที่ 9229 นะครับ เดินบนมา 4 งวดติดนะครับ บนมา 4 งวดติด ก็มีเข้าล่างอยู่แค่ เข้าล่าง3งวดครับ บน4หลังมาเข้าบนตลอดครับ เข้าบนตลอด ก่อนหน้านั้นเดินล่าง3งวดครับก็มาหลุดแล้วก็มาเดินบน4งวดครับ4งวด ก็ลืม หาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ก็ งวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไป ตรงๆนะครับตรงๆ ที่แล้วเข้าไปตรงๆนะครับ52 52วันนี้ก็มั่นใจว่าน่าจะมาตรงอีกนะครับ แอดชอบไปที่ ต่อให้ซื้อหมดก็ได้นะครับซื้อหมด นี่ชอบส่วนตัวนะครับหลัก7หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับจะเป็นสูตรไหนต่อต้องรอติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ